ที่เนี่ยมีจุด Amazing มากเพราะว่ามีประตูกาลเวลา ทุกคนมาอีกแล้วนะคะเที่ยวตามรอยพรหมลิขิตนะ
ครับผม อันนี้ไม่รู้ EP เท่าไหร่ละ
แต่วันนี้เราจะพามาที่วัดพระงามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหมือนเดิม
ที่นี่มีความสำคัญยังไงฮะพี่เฟิร์น
จริงๆที่เนี่ยถ้าในละครนะ
ครับ ครับ
แวบเดียว
มีนิดเดียว
ตอนที่พุดตานอ่ะเขาขี่สกูตเตอร์ฉากแรกเลย
อ่า อ๋อ
รุ้นมาผ่านฟึบที่เนี่ยมีความสำคัญก็คือที่เนี่ยมีจุด
อืม
Amazing มาก
อ่า
เพราะว่ามีประตูกาลเวลา
พูดซะน่ากลัวเลย
ผ่านทะลุเข้าไปฟึบจากเป็นปกติอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ผ่านไปปุ๊บเขาบอกว่าเหมือนได้ย้อนกลับไปที่
อืม
สมัยกรุงศรีอยุธยาเลย
เดี๋ยวเราจะลองผ่านอันนี้ด้วย
ลองดูว่าจริงหรือเปล่าทุกคน
อ่าอ่า
อ่ะก่อนไปดูใช่ไหมว่าจริงหรือเปล่าก่อนพี่จะไปทำ
ครับ
experiment นั้นนะ
ครับ
ก็คืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยใครติดละคร
ครับ อ่า
อะไรอินยังไงคอมเมนต์มา
ครับ
ไปเดี๋ยวพี่จะพาพี่อิง ไปดูว่าประตูกาลเวลาเนี่ยเป็นยังไง
นี่ถ้าไม่ได้มีหนังเรื่องพรหมลิขิตเดี๋ยวไม่รู้จักนะ
เออใช่พี่ก็ไม่รู้จักนะ
<laughs> โอเคไปดูกัน
อ่ะไป
ไปครับ
วัดดีนะจริงๆแล้วทุกคนคือจริงๆนะเป็นวัดที่ถ้าไม่พูดนะเราก็ไม่รู้จักทุกคน
ครับ ครับ
แต่รู้ไหมว่าจริงๆนะวัดเนี้ยตามประวัติศาสตร์จริงๆไม่ได้เขียนอะไรเยอะแยะเลยนะทุกคนแต่ว่าจากที่นักโบราณคดีเนี่ยเขาไปศึกษาค้นคว้ามาเนี่ยวัดเนี้ยสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นเลย
ครับ นานแล้วนานแล้ว
นานมากๆคือก่อนเสียกรุงครั้งที่หนึ่งอีกจริงๆนะวัดเนี้ย
นานแล้วอืม
มีแค่แบบเขียน
สวยมาก
เล็กๆก็คืออะไรรู้ไหม
อ่า ครับ
เขียนถึงในนิราศของพระนารายณ์
อ๋อเหรอฮะ
พูดถึงวัดพระงามปั๊บแค่นั้นเอง
นิดเดียว
นิดเดียว
แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะ
อ่ะถ้าจริงๆแล้วก็แปลว่าพระนารายณ์เนี่ยท่านเสด็จพระราชดำเนินผ่านเนี่ยก็เลยเอาไปเขียนในนิราศนิดเดียวเอง
อ่า อืม ครับ
แค่นั้น
อยากดูเลย
แต่มันมีว้าวไงทุกคน
อ่า
เนี่ยใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวลองดูว่า
อ่า
จะ ไปประตูทุกคนทุกแห่งหรือเปล่า
เหมือนโดเรมอนอะ
นั่นประตูการนี่คือประตูกาลเวลานั่นประตูทุกคนทุกแห่งทุกคน
ชื่อ ชื่อเหมือนโดเรมอนอะ
อ่ะไป
นี่สวยไหม
สวยมากสวยมาก
สวยมาก แสงเลยเนาะใช่ไหมใช่ไหม
สวยมาก
คือแบบโอ้โหแบบเนี่ยพี่เฟิร์นกระเถิบมานิดนึงแสงแบบ
เฮ้ยถ้าไปตัดต้นไม้ต้นนี้นี่ไม่ได้แส
ไม่ได้เลยนะ <laughs> ไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นคืออันนี้แบบคือเป็นประตูกาลเวลาที่เรา เพื่อมาที่นี่เลยนี่เรามาจากสุไหงโกลกเลยนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อกรุงเทพครับ
เกินไป
<laughs> โอเคปะ
เป็นไงพี่อิง พบโลกใหม่เห็นไหม
อ๋อเจ้า
เห็นไหม
สถานที่นี้ช่างสวยนักหนา
เดี๋ยว <laughs> นี่มาคือย้อนเปลี่ยนยุคกับเขามาด้วยเหรอ
ใช่สิอ๋อเจ้า
เห็นไหม
ทำไมเจ้าพูดแปลกเสียยิ่งกระไรนะ
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะนี่แบบว่า
จริงด้วยอกจริงด้วยอะอะไรล่ะ <laughs> อ๋อเจ้า
ว่าไงท่าน
ข้ามีกลอนให้กับเจ้า
อะไรเหรอ ท่านแต่งกลอนเพลงให้ข้าเหรอท่านเกรงใจลูกในท้องข้าด้วย
<laughs> วัดพระงามแห่งนี้
อืม
เหมาะกับสตรีอย่างเจ้า
โอ้
ข้าอยากจะ เข้าพาเข้าไปข้างในวัดนี้
อืม
พาไปดูความสวยงามข้างบนวิหารด้านนู้น
พาไปดู ข้างบนคือเป็นวิหารเหรอพี่
วิหาร
อ๋อไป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 
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะฮะที่ละครตอนนี้
อืม
on air เนี่ยโหเราถึงกับ
ใช่ใช่ใช่
ต้องมาแต่งตัวแต่งเครื่องขนาดนี้
แต่งตัวนี้ก็คือจะไม่ร้อนมากด้วยนะกำลังดี
ไม่ร้อนด้วยนะฮะแล้วก็แสงเนี่ยมันเป็นแสงแห่งฤดูหนาววันนี้เป็นวันที่หนาววันแรกของกรุงเทพแถว
อืม ใช่
อยุธยาเลย
และอยุธยาก็อากาศดีมากทุกคนอืม
ดีดีนะครับผมแล้วดูฮะแสงด้านนู้นนะครับดูจากอินเสิร์ตแล้วสวยมากครับ
อ่ะ สวยมากๆโอ้โห
สวยจริงๆฮะ โหสวยจริงๆฮะแสงนี่แฉดเข้าตา
เอาจริงพี่อิงถ้ามาคิดแล้วนะตรงนี้นะ วัดตรงนี้นะที่ที่เรายืนเนี่ยก็คือบอกแล้วว่าตั้งแต่ก่อนเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง
ครับ ถือว่านานมาก
พูดแล้วก็ขนลุกอ่ะโห
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยนะแบบว่าอยากให้ทุกคนเวลามาเที่ยวที่นี่โบราณสถาน
อืม อืม
ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยคือช่วยกันปฏิบัติตามกฎด้วยก็คือ
แต่งกายนะครับผมหรือว่า
อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครแบบเนี้ยแต่งกายแบบชุดไทยอะไรเงี้ยเขาก็มีเช่ามีอะไรเยอะแยะนะก็จะสวยได้รูปเป็นที่ระลึกเนาะ
เยอะแยะ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อยากให้แบบว่าถ่ายรูปเนี่ยแอคท่าหรือว่าให้มันดูแบบว่า
อืม
สุภาพอ่ะ
สุภาพ
จะได้เป็นการเคารพสถานที่แล้วก็อย่าไปทำลายนะอย่าไปปีนอย่าไปทิ้งขยะแล้วก็อย่าเอาซากปรักหักพังต้นไม้คืออย่าเก็บกลับบ้าน
อ่า ครับ
เดี๋ยวคนตามไม่รู้ด้วย
ครับแล้วก็อย่างที่บอกฮะต้นไม้ตรงนั้นที่ผ่านกาลเวลามาตรงประตูกาลเวลาเนี้ย
ใช่
คือเป็นสิ่งที่ต้องอนุรักษ์
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นคืออย่าไปแคะไปแกะไปเกานะบางคนก็ไม่ต้องเอาของไปวางเพิ่มแล้ว
อืม ใช่ไม่ต้องไปขีดเขียนไม่ต้องไปขีดเขียนไม่ต้องสลักชื่อไว้ถ่ายรูปเป็นที่เก็บเป็นความทรงจำก็พอนะทุกคน
สวยๆ อย่าขีดเขียน ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราดูบริเวณนี้จบนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะพาพี่อิงไปดูที่วัดชัยวัฒนาราม
ยังมีที่ไปอีกเหรอ
ใช่ซึ่งมาช่วงนี้นะ
เที่ยวไม่จบวันแน่
ช่วงนี้นะเขาจะมี
ครับครับ
light up จนถึงธันวาเลยทุกคน
นั่นหมายถึงเป็นการประดับประดาส่องไฟไปยังโบราณสถานอย่างนี้อย่างนั้น
อ่า ใช่
สวยงามยามเย็นถึงกลางคืน
ใช่ ใช่
จนถึงวันที่31ธันวาเลย
จริงเหรอ
โอ้นี่โปรโมทให้เลย
เนี่ยโปรโมทให้เลยเที่ยวในเมืองไทยนะเนี่ยก็มาช่วงนี้อากาศดีนะ
เออ เออ ครับ
ไปเดี๋ยวเราพาเดินชมรอบๆแล้วก็ไปที่วัดชัยวัฒนารามกันดีกว่าทุกคน
ไปครับผม
และนี่ก็คือวัดชัยวัฒนารามนะช่วงนี้เขาเป็น Light Up นะเขาจะจัดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะทุกคน
ครับ
และรับรองว่าช่วงลอยกระทงนะพี่ว่าว้าวแน่นอนเขาจัดเวทีแล้วก็คือมีนักร้องคือเพลงเพราะมาก
ครับ คือเอาจริงๆนะไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบซอฟต์พาวเวอร์
ใช่คนมา
มันเป็นการกระเพื่อมผ่านละครของไทยฮะ
แล้วก็อย่าลืมแต่งตัวสวยๆแบบนี้กันนะรับรองว่าเลิศมาก
นี่ฮะ นี่จริงๆพี่ยังจัดไม่เต็มนะเพราะว่าพี่มีอยู่ประมาณนี้รีบมาไง
จะบอก <laughs> พี่สิพี่เขาจะใส่ชฎาไหม
ใช่แต่ว่าติดตรงทางเข้าจะบ้าเหรอ
เดี๋ยวเข้าซุ้มไม่ได้
นี่
เฮ้ย
ฮะ
แล้วจะบอกข่าวดีเลยป่ะ
ครับ
คือมาเนี่ยลูกพี่ดิ้นในท้องปึ๊ดปึ๊ดตลอดเลยมีความสุข
คือตอนนี้เราครบ16 สัปดาห์พอดี
16 สัปดาห์แบบ
นี่นะฮะ
รู้สึกกับวันนี้ตั้งแต่ขับรถผ่านหลักกิโลของอยุธยาปุ๊บอะลูกพี่ดิ้นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะเรื่องจริงเลยนะ
อันนี้พูดจริงพูดจริง อยู่บ้านไม่รู้สึกลูกดิ้นเลยมาเนี่ยลูกดิ้น
เออ เออโอ
เพลงขึ้นแล้วเพลงเพราะมาก
้คนเก่ง ไม่รู้วันนี้เดินเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวพาเขาไปพักพรุ่งนี้ละ
ใช่ ได้พรุ่งนี้เดินต่อดีป่ะ
<laughs> คืออย่างนี้ขอบอกความในใจนิดนึง
อืม
อยุธยาเป็นจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพมากๆแต่ถูกพวกเราลืมไปว่าเราควรมาเที่ยวที่นี่
ใช่ ใช่แล้วก็วันนี้สวยมากเลยนะบรรยากาศด
เขาจัดเหมือนต่างประเทีศเลยครับ
ดีมากเลยบรรยากาศดี
ต่างประเทศมีไฟคริสต์มาสที่นี่มีไฟประดับ
Light Up
โบราณสถานครับผม
แล้วกำลังโหอินกระแสนะให้มาทุกคนนะแล้วคนท้องก็มา
เออ มาเป็นอเจ้ากัน
คนท้องมาได้ด้วยเพราะว่าพี่อะดูว่าทางการท่องเที่ยวหรือทางจังหวัดอยุธยาเนี่ยเขามาพ่นยาฆ่ายุงอะไรอะ
อ่า อ่า ครับ เอ้ยยุงน้อยนะ
ยุงน้อยแต่ก็เตรียมยากันยุงมาด้วย
ใช่ใช่ ส่วนใหญ่เป็นลูกยุง
ไม่ใช่
<laughs> ยุงน้อย
คือเราก็อากาศโปร่ง
Mosquito Junior
เตรียมแมสมาถ้าเกิดเห็นคนเยอะๆก็ใส่แมสหน่อยนึงอะไรเงี้ยคนท้องก็มาได้
เออเออเออ เออ
สบายเลย
ถ้าใครอยากมารีบมานะครับตั้งแต่นี่ช่วงนี้พฤศจิกาจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม31 ธันวาคมเลย 66นะฮะปี66โอเคเดี๋ยวไปเดินดูอีกนิดนึงฮะขึ้นไปบนโบราณสถานกัน
อ่า ใช่ รีบมา ไปดูอีกนิดนึง